เป็น ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะ เป็นรุ่น สองจุดศูนย์ SP คือตัวท็อปสุดที่มีตัวหลังคาสลูปนะครับ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ มีระบบแจ้งเตือนกันชนด้านหน้า ล็อกเลน แล้วก็มีระบบช่วยเลี้ยวด้วยนะ คือ Adaptive ของเขาเนี่ยจะใช้ด้วยคือตามคันหน้า แล้วก็สามารถรถเนี่ยสามารถหักพวงมาลัยเป็นแบบเหมือน autopilot ได้เลยนะ ใครที่สนใจนะกับเจ้าตัว Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ สีเทาคันนี้นะ คุ้มๆพี่ กุญแจครบ สอง ดอก book service ครบ คู่มือครบนะครับ เลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนิดๆนะครับ ก็ต้องบอกว่าคันนี้ราคาประหยัดสุดนะ หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาท อยากดูรถทดลองขับเข้ามาได้เลยนะครับ นำรถเข้ามาหนึ่งคันนะครับ วันนี้อยู่กับเจ้าตัว Mazda ไซส์ใหญ่นะครับ เป็น สองจุดศูนย์ นะครับ ตัวไม่ใช่ สองจุดศูนย์ สิ เป็น ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะ เป็นรุ่น สองจุดศูนย์ SP คือตัวท็อปสุดที่มีตัวหลังคาสลูปนะครับ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ มีระบบแจ้งเตือนกันชนด้านหน้า ล็อกเลน แล้วก็มีระบบช่วยเลี้ยวด้วยนะ คือ Adaptive ของเขาเนี่ยจะใช้ด้วยคือตามคันหน้า แล้วก็สามารถรถเนี่ยสามารถหักพวงมาลัยเป็นแบบเหมือน autopilot ได้เลยนะครับ ซึ่งสะดวกสบายมากๆในระบบคันนี้นะกับ ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะ วันนี้อยู่กับสีเทานะครับ เป็นรถบ้านนะครับ ออกห้างมาเลยป้ายแดงมือเดียวประวัติศูนย์ครบหมดนะครับ รถคันนี้มีอะไรบ้างนะครับ ดูด้านหน้าก่อนเลยนะ ด้านหน้าเนี่ยมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ มีเซ็นเซอร์มา สี่ จุดนะครับ แล้วก็ตัวโลโก้ที่ฝังเรดาร์เข้ามาด้านในนะ แล้วก็กระจังหน้าที่เป็นตัว Diamond Grille นั่นเองนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ projector lens นะฮะ มาพร้อมตัว Daytime Running Light เนาะ มีคิ้วล้อมา แล้วก็ล้อแม็กเป็นขอบ สิบแปด นะครับ คือตัวรถเนี่ยมันเป็นทรง crossover นะ มันจะสูงนิดนึงนะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า มี blind spot มีไฟเลี้ยวให้ครบถ้วนนะครับนะมีพวกระบบแจ้งเตือนต่างๆ ให้ และภายในคือหรูหรามากนะครับ ฝั่งคนขับเนี่ยรู้สึกจะเป็นเบาะไฟฟ้านะ ฝั่งคนนั่งเป็นเบาะ manual แล้วคอนโซลด้านในนี่คือแบบอลังการมากนะ เครื่องเสียงของเขาเนี่ยเป็นเป็น Bose นะครับทั้งทั้งชุดเลยนะครับ แล้วก็พวกตัวคอนโซลต่างๆนะครับ ควบคุมวิทยุนะครับ ควบคุมเบรกมือ เบรกมือออโต้นะครับ แล้วโหมดการขับขี่มีโหมดสปอร์ตให้นะครับ ลักษณะกุญแจเป็นแบบนี้ แบนๆนะครับ แล้วก็มีจอที่เป็นตัว pop-up ด้านบนตรงนี้นะแสดงผลนะเกี่ยวกับพวกตัวระบบการขับขี่ปุ่ม push start พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ คือดีมากๆอ่ะมันปลอดภัยมากอ่ะคันนี้นะ แล้วก็มีพวกตัวหลังคาสลูปเนาะ แล้วเบาะด้านหลังก็สามารถพับได้อยู่แล้วนะ มีหลังคาสลูปนะครับทำให้รถดูโปร่งแล้วก็ดูโล่งมากขึ้นนะครับ มีแอร์หลังให้เรียบร้อยนะครับ ตัวเบาะพับได้คือแบบสบายมากนะแล้วเครื่องเสียงคันนี้คือแบบผมบอกเลยนะ ปรับอีควอไลเซอร์ยังไงก็คือโคตรดีนะโคตรดีนะ ด้านท้ายก็มีใบปัดน้ำฝน แล้วก็ตัวสปอยเลอร์ที่เป็นตัวสีดำนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับ ก็มีมาให้อีก สี่ จุดนะ มีมาให้อีก สี่ จุด เซ็นเซอร์หน้า สี่ หลัง สี่ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นถาดยางรองมานะครับ ด้านล่างก็จะมีนี่ซับวูเฟอร์ของเขานะครับ อันนี้เขาผลิตโดย Mazda ไป collab กับ Bose นะครับ โดยตรงเลยนะ อันนี้คือตรงรุ่นเลยนะ เพราะว่าเขาสกรีนไว้ที่ตัว อ่า sub box เออไม่ใช่ sub box เขาเรียกว่า base box ไม่ใช่สิเขาเรียก sub box หลุมยางอะไหล่เออถูกแล้วนะครับ เป็นฝาท้ายไฟฟ้าและโครงสร้างสวยมากนะใครที่สนใจนะกับเจ้าตัว Mazda cx-30 สีเทาคันนี้นะ คุ้มๆพี่ กุญแจครบ สอง ดอก book service ครบ คู่มือครบนะครับ เลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนิดๆนะครับ ก็ต้องบอกว่าคันนี้ราคาประหยัดสุดนะ หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาท อยากดูรถทดลองขับเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ SPCar หนึ่งแปดหก นะครับเสรีไทย หกสิบสี่ นะครับ ต้องบอกว่ารถสวยรถดีนะ มีส่งมอบแน่นอนนะครับ นอกจากคันที่แล้วสีเทาดำที่ผมเป็นคนรีวิวไปลูกค้ามาซื้อสดจากระยองเลยนะ เอารถมาแลกกันจบเลยนะครับ วันนี้ก็ฝากคันนี้ไว้ด้วยพี่ใครสนใจก็รีบติดต่อเข้ามาได้เลยครับ